สวัสดีครับกับ YOKAI SAGA มาถึงหอคอยนรกแล้วนะครับ เสียงเข้มข้นไหม เอ๊ะ มีแค่แมวตัวเดียวจะไปน่ากลัวอะไรวะ เนอะ แค่แมวเอง <laughs> เสียงสั่นๆนะ <laughs> คือผมก็หลายคนก็พูดนะ คนอื่นก็พูดนั่นนั่นแหละ แล้วเรามาลองเอง เอ้ย เออ มันใช่ว่ะ ไอ้คนคิด ไอ้เรื่องพวกเนี้ย หอคอยพวกเนี้ย คือแม่งต้องแบบโรค โรคจิตอะนะ จิตปกติเนี่ยทำไม่ได้แน่ แน่นอนอะโอ้โห เสียงสั่นเลยกู หออื่นเอาไว้ก่อนนะ อันนี้ ไปไปดูกันเลยแล้วกัน คือตีแรงเลือดเยอะก็เข้าใจอยู่ แต่ skill ที่แบบมึงแอบปรับใช่ไหม กูใช้เองกูไม่เห็นมันจะเก่งขนาดนี้เลย <laughs> คือไม่ชอบอะไรที่มันแบบให้ผู้เล่นมาแบบหนึ่งอะแล้วตัวเองเอาไปปรับจนโกงอะไม่ชอบเกลียด หลอกลวงอะเหมือนสินค้าที่มันแบบโฆษณาอย่างดีมาใช้เองแม่งกาก นี่นะครับ สิงแค่แมวตัวเดียว step แรกจะผ่านครับ skill ต้องมี reset skill ครับ ควรจะกดเองครับ แล้วเขาแนะนำให้ฟังเสียงแมว ถ้าเล่นไปพูดไปอย่างนี้ไม่น่าจะฟังได้คอยเบรกเกมครับ ลุกมาก็ถีบมันลงไปครับ คือผมไม่ให้มันลุกอะ่ะ แล้วจะเหลือ skill หนึ่งไว้ เพื่อที่จะได้เบรกทัน แล้วก็หวังว่า skill เราจะ reset บ้าง ไม่ใช่แบบเมื่อกี้ที่ไม่เซตเลย บางทีก็เบรกแล้วทำไมมันไม่เบรกวะ skill เงือกก็เบรกได้ครับ แต่ช้า ลายเยอะต้องกดล่วงหน้า คือพอมันเริ่มลุกนี่ต้องกดเลย พอหมดเงือกเสร็จก็ไลฟ์ต่อครับ ทำไมถึงต้อง skill พวกพวกนี้ก่อน หมดแล้วครับ หมดเซตแล้ว คือผมไม่มีอะไรให้ให้กดแล้ว มันไม่ reset skill โอ้ได้ได้อยู่เนี่ยถ้ามันเกิดข้างหลังเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ คือต้องยอมครับด่านนี้ต้องยอมจริงๆเพราะทำอะไรไม่ได้ และไลท์ควรจะไปให้ทันครับ มัวแต่ล่าอยู่ได้ โดนเป็นใบ้ครับ มีมีสะท้อนด้วย จบแล้วครับ reset skill ไม่ทัน หลังจากนี้ก็ไม่ต้องสู้ครับ เพราะ เหมือนมีทีละตัวสามครั้งมั้ง แล้วก็ด่านบอสเจอสองตัวพร้อมกัน ซึ่งถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเราโชคร้ายมันแบบไปยืนห่างๆกันอะ เราก็เสร็จแน่นอน นี่ฮะ ตัวที่สามครับ สิงเงือกครับ ไม่มีอะไรหรอก อยากจะ โอ้โห ไม่ทันได้ทำทำอะไรแล้ว <laughs> อ่ะให้เล่นให้ดูอีกรอบ คือไม่ไม่ไม่ต่อนะ มันไม่ผ่านจริงๆ คืออย่าอย่าลืมว่ามันตีแรง ตีแรงคือแรงจริง ไลท์ถ้าอยู่เดียวๆ ดอกเดียวร่วงเลย คือไม่รู้จะพูดไง ดอกดอกเดียวร่วงอะ่ะ คือแบบแทบไม่มีโอกาสให้เราแบบใช้ตัวอื่นอะ่ะ คือต้องเป็นตัวถึก สายถึกล้วนๆ แล้วบวกเยอะๆ นั่นแหละ ถึงจะเล่นได้ ซึ่งพอเจออย่างนี้ข้อจำกัดเราก็ แคบทำอะไรไม่ได้แหละ ตัวที่สองที่มาสิงรู้สึกจะเป็น โหน สะท้อน debuff ก็ซูซูคุก็ใบ้ไป ตัวแรกมันเอาไว้นั่นมาสิงสีหน้า ตัวที่สองโหน ตัวที่เหลือยังยัง ยังไม่แน่ใจ อ่ะ step ครับ แนะนำประมาณนี้นะ ใครมาถึงก็แล้วแต่บุญแต่กรรมว่ะ <laughs> ไม่รู้จะช่วยอะไรให้มากกว่านี้ stun ทันครับ แล้วหลังต้องติดคิเนี่ย ติดคิก็จะเบรกได้หนึ่ง skill แต่ life ไม่ติดครับ ก็จบออกเลย สู้ไม่ได้ละ combo มันต้อง combo อย่างต่อเนื่องไง คือเจออย่างนี้ทำไงอ่ะ มันต้องพอดีเป๊ะก็ชอบนะ อัด combo อย่างเงี้ย ชอบตอนมันต่อเนื่อง ตอนที่มันสะดุดค้างนี่ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ คือถอนร่างทีก็ตายนะครับ skill เดียวจบ ไม่ต้องคิดเยอะเลย stun ไปก่อนที่มันจะสิงร่างครับ ทุบก่อนเลยครับ มาแล้ว skill เบรกได้ก็จริงนะแต่ต้องกดล่วงหน้า และอย่าลืมว่า skill อีกฝ่ายมันก็เบรกแล้วได้เหมือนกันครับ สีหน้าก็มี skill เบรกเหมือนกัน ผมพลาดแล้วเนี่ย แต่มันก็ยังไม่ออก มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันมั่วๆอย่างเงี้ย พัดก่อนเลยครับ กดรอเลยครับ skill อื่นไม่ต้องสนครับ ไม่ต้อง heal ทั้งนั้นครับ คือตามสูตรคนก็ควรจะเล่นประมาณนี้ ก็คืออัดอัดไปก่อน พอมันลุกขึ้นมาทุบลงไปเลยครับ ตอนนี้มันล้มอยู่หรือเปล่า หมดแล้วนะ นานไม่ทันด้วย ผมกดไปแล้วนะครับ แต่ไม่ทัน ก็ไม่สามารถไปคิดได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมกดแล้วไม่ออก บั๊กเหรอ ซึ่งมีโอกาสโดนบั๊กด้วย คือนอก นอก นอกจากยากแล้ว ก็มีบั๊กด้วย บางทีใช้ฟังเสียงใช่ใช่ไหม เอ้ย เสียงมาออกแล้ว กดเลยปุ๊บ ไม่ทัน skill ออกมาเฉยเลย หรือบางที แอนิเมชัน กดไล่ออกมา มา ออกมาแล้ว แล้วก็เกิดผลเลย อย่างเงี้ย หรือไม่ก็แอนิเมชันมาสองรอบ ส่งข้อมูลซ้ำมาสองรอบ แล้วเบรกไปอันหนึ่งแล้ว อีกอันหนึ่งเกิดซ้อนทันทีเลย ก็มีสิทธิ์ครับ เซิร์ฟเวอร์ที่มันอาจจะบั๊กหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรวมเป็นอะไรที่หัวร้อนสุดๆ แต่ step นี้ก็ยังย้ำว่าผมชอบ ถ้ามันไม่ใจร้ายจนเกินไป เออ stun ได้เนี่ย มีคีย์ไหม เออ มี เนี่ย ไม่ทันอยู่ดีครับ skill light มันช้าไปครับ แต่ถ้าจะใช้ตัวอื่นก็ไม่ ก็ไม่ทันเหมือนกัน ตายก่อน ตัวอื่นมันก็ เบรกได้ดอกแรกอะ แล้วก็ตีธรรมดาก็ร่วงละ แต่ส่วนใหญ่มันก็ออก skill อย่างนี้นะ คือถ้าเราเล่นประมาณเนี่ย มันจะสวนเราไม่ ไม่ ไม่ได้เลย แต่มันก็โหเครียดว่ะ <laughs> ไม่ชอบอะไรที่แบบเป๊ะๆอะผมเล่นแบบอะไรก็สบายๆ เนี่ย stun ก่อนมาสิงล่าง เออได้อยู่ เนี่ย ที่จริงดูแอนิเมชันอย่างนี้ก็ชัดดีนะ ส่วนใหญ่ก็ออกจาก skill หนึ่งนี่แหละ กด ไปแล้วพัดเลย อ่ะ ทุบซ้ำ แยกล่าง ไม่ต้องห่วงฮิวนะ ที่ ที่ ที่จริงอ่ะ ผมจะพลาดเนี่ยไปกดแยกล่างเฉยเลย เนี่ยกดทันนะ อ้าวกดผิดตัว กดแล้วครับ บางทีมันค้างมันกระตุกงี้ก็ซวยไปนะ เขาไม่ได้มารับผิดชอบอะไรกับเรานะ <laughs> skill หมดหมดแล้วนะ เออ stun ติดอยู่ใช้ได้ เออ ล้มไปเลย ลุกมาก็พัดนะครับ ทันอยู่นะ เนี่ยเรากดก่อนไง อันนี้ไม่น่าจะทัน เสร็จเลย พอเล่นเยอะๆก็กระตุก กระตุก เรากดแล้วมัน มันหนืด อย่างเงี้ยพอเทียบกับเล่น Line Ranger ก็ได้มีใครเล่นหรือเปล่า นั่นก็น่าจะมี <laughs> คือกดแล้วแบบเหมือนปล่อยตัวออกไปไม่ไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกดแล้ว skill ไม่ออก ต้องกดซ้ำ ซึ่งกดซ้ำจังหวะนั้นก็ไม่ทันแล้ว ซึ่งปกติถ้าเรากดซ้ำสอง สอง สองทีอ่ะ มันจะเป็นยกเลิกไง กดทีหนึ่งเป็นจอง skill อีกทีหนึ่งก็ยกเลิกจอง มันก็จะเป็นไปแนวนั้นไป เนี่ย skill เงือกครับ กว่าจะออก มันนานกว่า แต่มันมีดีตรงที่สะท้อน damage ครับ ชอบตรงนั้นแหละ ไอ้สิ่งล่างนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนจริงๆ บางทีก็ auto ให้ไง และถ้าให้เราไปกดเองบางทีกดปุ๊บกำลังจะให้สิงเลือกเลือกตัวสิง มันบุ๊บมาให้ อ้าว กลายเป็นเรากดเดินหรือกดอย่างอื่นแทน ครับ ด่านนี้ก็ประมาณนี้ ซึ่งผมอาจจะพอก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ยอุตส่าห์แจกของดีเราก็ได้ อันนี้มันแล้วน่าจะเล่นสบายขึ้นนะ โอ้โห อันหลังสุดเนี่ย แสบสุด มีชุบอีก โอ้โห แม่งโรคจิตจริงๆอ่ะ คือถ้าจะอย่างนี้คุณต้อง ถ้าจะจะผ่านนะ ต้องแบบของเซตเทพอะครับ ที่มันจะทำให้ง่ายขึ้น แต่มีกันสักกี่คนล่ะ ไม่มีเพิ่ม rate ด้วย มา rate อย่างอื่นอีกแล้ว อ่ะ ทิ้งท้ายเปิดด้วยเลยแล้วกัน สายหัวอีกแล้วครับ เจออย่างนี้บ้าง โกงอะ ใช้ครบเท่าไหร่วะ ได้ไอ้นั่นพันสองใช่ไหมอ่ะ ลองดูทีละพันสองแล้วกัน ถ้าพันสองแรกออกของดีก็ค่อยต่อครับ เพิ่ม rate ด้วยไม่ใช่เหรอ เพิ่ม rate ตัวทองด้วย เออ ถ้าเพิ่ม rate ก็ให้เปิดครับ เพราะมันค่อนข้างจะเพิ่มจริง ทองกับม่วงครับ ไหนวะ ให้ทองกูบ้างเถอะ <laughs> จะได้มารีวงรีวิวอะไรบ้าง เอ้ยพวกเป็นเข่งเลย เก้าร้อยแล้วครับ เสียงไม่ตื่นเต้นเลยนะ <laughs> เบื่อแล้วอ่ะ โอ้โห นี่ครับ เพิ่มเรทจริงครับ คือได้ตัวพวกนี้มาก็ต้องเป็นเลเวลต่ออีกอะแถมพลงผลึกเราก็หมดแล้ว เรทโอเคครับ เปิดได้ ใครเพิ่งเล่นใหม่มาเปิดอะไรพวกพวกนี้แหละ ดีแล้ว สมจิต ได้เบอร์เจ็ด ไม่มีทางที่จะซ้ำครับ ต้องดวงดีจริงๆ ดวงทั่วๆไปอย่าไปหวังครับ ข้ามไปเลย เล่นแบบขำๆไปแล้วกันครับ อีเวนต์นี้ เดี๋ยวเหมือนผมรอบที่แล้วอะว่า โอ้โห เปิดหมื่นห้า เอ้ยไม่ใช่หมื่นห้าเดี๋ยวอันนั้นมันไม่ไม่บังคับ เปิดจนกว่าจะเจอ ใบฟรีมาก็ โอ้โห มันโหดอะโรคจิตเนี่ย หิวเงินน่ะ อ่ะ คำนี้แล้วกัน น่าก็น่าจะชัด มันเกินไปมันที่อะไรวะ กี่หมายเลขอะ เนี่ย สิบแปดหรือเปล่า ได้ตัวทองเนี่ย เบอร์เจ็ดนี่คืออะไรเขาเหรอ <laughs> ผมได้เบอร์สิบกว่ามาอีกตัว แหมอุตส่าห์กดตัวพวกนี้สิบสี่ป่ะ โอ้โห <laughs> โอ้ก็แล้วแต่ ถึงดิเออ ที่จริงเขาก็มาแนวเซเว่นไนแล้วแล้วนะ แบบหลายๆตัวกากแล้วกากเลย แล้วก็คอยอัพบางตัวขึ้นมาก็แค่นั้น อีกหน่อยครับ อ่ะเวนหมดรอบแล้วเหรอ เริ่มไม่ออกทองเลยวะ ถอนหายใจแล้ว เอาเงินมาทิ้งอีกละ <laughs> ไม่ไม่ดีเลย เปิดแล้วก็ลุ้นทองไง ยุคนี้มันยุคทองแล้วไง สกิลบัส ตัวทำก็ยังแนะนำไลท์นะครับ อืม แล้ว บัสเตด มันยั่วยวนได้นี่นะ ตัวเดียวอะ แต่สิบวิ อืม ก็ได้อยู่นะ แล้วเราเบรกได้ในช่วงแรก แล้วก็ยั่วมัน โดนชัวร์ด้วย เมื่อกี้สองรอบแล้วใช่ไหมต้อง อีกสองรอบ โอ้โห เล่นกูแล้ว โอเคครับ ครบแล้ว พอแล้ว ออกแต่ม่วงให้ ทองเพิ่มต้องเยอะ ออกม่วงให้เราล้วนเลย และใบแถมครับ ตัวเต็มซะงั้น มือใหม่ครับ เปิดเอา ม่วงได้เลย เลทม่วงโอเค แต่ไม่ทอง ออกม่วงเยอะ แล้วแต่ชอบเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมขายโชว์เลย ผมไม่เก็บไว้หรอก อ้าว ทำไมอีกอะ มันล้นไปเยอะเลยหรือไง เซิร์ฟเวอร์นี้ดูเน่าๆ อ๋อ สี่ร้อยสอง อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาให้เปิดจนเกินแล้วเหรอ แต่ก่อนไม่เปิดให้เกินไง คือแบบถ้าตัวเปิดแล้วไปแล้วจะเกินมันจะไม่ให้เปิด อันนี้ยอมให้เปิดละ โอ้โห แล้วจะทำยังไงล่ะครับผม อืม อืม สักครู่นะครับ ขยายก็ได้ปะ ไม่อยากขยายให้เยอะ บางทียิ่งเยอะก็ มีโอกาสกระตุก แหลกเวลาเล่นไม่ควรจะสะสมไปเยอะ จบภารกิจ ดูดิ ได้อะไร ซ้ำไหม คือซ้ำมาก็ไม่น่าจะดีใจครับ สิบเจ็ด อ่ะ และอสูรครับ อันดับหนึ่งยังแจกของห้าดาวเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ได้เกียร์ ดีๆแล้วก็ จะมาบวกก็ได้ แต่เกียร์ กากๆทั่วไปก็ก็บวกได้ จะเอาตัวอักษร S ด้วยก็ผสมผสมกันครับ ผสมทีนึงเดี๋ยวมันก็สุ่มอันอื่นมาให้ มันสุ่มนะ แต่ก็ยังไงการันตีว่าเป็น S ชัวร์ๆไม่รู้เขาลืมมาออกหรือว่าจะเป็นอย่างนี้ชัวร์ๆนะ ไอ้ เลเวลเก้าเนี่ย แจกเป็นห้าดาวเหมือนเดิมแล้ว เอ้ย ก่อนหน้านี้มัน ให้ให้เป็นสี่ป่ะ สี่ สาม สอง ซึ่งปกติมันจะมีสองแล้วก็ห้า สองแล้วก็ห้า มีของทองเนี่ยมันปรับให้เหลือสองแล้ว เลเวลแปดแจกสอง เลเวลเก้าแจกสี่ ซึ่งเลเวลเจ็ดแจกห้า มัน คืองกนั่นงกนั่นแหละ <laughs> อันนี้เหมือนจะเปลี่ยนใจ <laughs> งกน้อยลงลงลงแล้ว อืม โอ้ที่ว่างแค่นี้จะฟาร์มเวลไงวะเนี่ย มีอะไรอวดอีกอะ แล้วไอ้จิตวิญญาณเทพนั่นลบไม่ได้อะลบได้ดิ ไม่มีสีด้วยโหราคาดีเหมือนกันนะ หกพันห้าเลยอะ อ๋อมีเตือนด้วยของหายาก ทำทำให้ดูแล้วครับว่าไม่สน <laughs> กิจกรรมนี้บรรบรรลุแล้ว คือเจ็บจนหมื่นห้าไปเยอะแล้วไง <laughs> ก่อนหน้านั้นอีก ตามจนเหนื่อยแล้ว แล้วเปิดรอบนี้ก็ ก็เท่าที่เห็นออกม่วง ม่วงที่แบบ แทบไม่มีประโยชน์แล้วในยุคนี้ ที่ตัวชนก็ใช้ไลท์ พูดได้ครบแล้วกันนะ เนี่ย บาเลล ไซเลน ไลท์ทอง ซูซาคุ ตัว support ก็ผีนุ่มโสด ซออี จิน วนอยู่แค่เนี่ย เดทไนท์บ้าง บาบายากะล่ะ บาโฟเมตล่ะ ซีน่าล่ะ กริมล่ะ ได้ใช้ไหม ไม่เลย แดคูล่าก็ยังทำ ก็ไม่ได้ใช้ นักล่าแม่ทัพเทพก็อาจจะอาจจะได้ใช้นะ ผสมได้มังกรฟ้ามาอีกอะไรพวกเนี้ย มังกรฟ้าการันตีว่ายังกากอยู่นะครับ ธงอีเนี่ย เขาเนี่ยอุตส่าห์บวกสี่ เพิ่งบวกที่หลังด้วยตอน top top ก็ไม่ได้บวก โจ๊กเกอร์อุตส่าห์ไปซื้อของมาผสม โหน เวลาเป็นของคนอื่นนี่เก่งๆ ใช้เองนี่ดับในสิบวิ คือมันกัน damage ให้ตัวอื่นให้ได้ก็จริงครับ แต่มันไม่กันให้ให้ตัวเอง แล้วมันก็บวกห้าก็ยังบางอยู่ เจอบาง skill ที่มัน สมัยนี้มันกวาดทั้งจอนี่ หรือไม่ก็ ล็อกเป้า คือยังไงก็โดน อยู่ตรงไหนของจอก็โดน ก็ทำอะไรไม่ได้ ยมทูตอุตส่าห์ได้ของ top ของอะไรก็อยู่แป๊บเดียวก็ล้มเหมือนเหมือนเหมือนกัน ต้านเวทก็เท่านั้น <laughs> ถึงเวลาก็ล้ม ก็งงอยู่ว่า เฮ้ย เอาไงกับชีวิตวะ คือตัวกากไงก็กากไง ม่วงนี่ก็ เป็นตัวฟ้าไปแล้วอะ โอเคบ่นแค่นี้แล้วกันครับ แล้วก็ ขอให้โชคดีแล้วกัน รอบนี้ผมโชคไม่ไม่ดีเท่าไหร่ เออ สนามรบ arena ผมกด auto แล้วนะครับ ก็ชนะบ้าง คือถ้าอันดับมันตกก็เดี๋ยว auto เอาแล้วกัน จัดทีม top ๆมันก็ อาจชนะสักสองสามตาก็โอเคแล้ว แต้มก็ขึ้นมาแล้ว คือก็ไม่ไหวเหมือนกัน คือแบบ เขาปรับไปปรับมา เราก็ไม่รู้จะปรับยังไง ขี้เกียจคิดละ <laughs> คือมันเหนื่อยเกิน ท่านอื่นก็แล้วแต่ครับ ถ้าไหวก็ไหวไปไม่ไหวก็ auto ก็ได้ครับ ช่างมันครับ มันก็ต้องมีชนะบ้างอ่ะ คือถ้า auto แล้วแพ้รวดก็ก็ช่างมันครับ ตัด ตัด ตัดมันไปเลยครับ <laughs> สองสามพันเอง สองสามพันก็เปิดไปแค่สองสองไปสองพันสี่น่ะ ก็ ม่วงรัวเลย ม่วงที่ไม่ได้ใช้ โอ้ พอดีกว่าครับ สวัสดี